มาอีกแล้วกินอีกแล้ว อืม เอาห้ามเลียครับ อันนี้เลียไม่ได้ครับหมอหมดเหรอ หมดเติมให้เติมเติมเติม อะไร อะไร ทำไมก็กินไปดิวะ ก็กินไปดิ อย่าเน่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  ทำไมวะ จะต้องหันมองทำไมวะ หืมมึงจะต้องหันมองทำไม ก็กินไปดิ โว้ย ทำไมอ่ะ มึงกลัวอะไรฮะ มึงกลัวอะไร มึงไม่ต้องเยี่ยวนะมึงไม่ต้องฝึกเยี่ยวล้อรถเลยนะ มึงไม่ต้องฝึกเยี่ยวล้อรถนะ เป็นไร เมื่อกี้นะครับไปซื้อนมมานะ ไปซื้อนมนะครับตกรถสองรอบครับ ตุบจากตะกร้าเนี่ย ตกลงพื้น สองรอบนะครับ แหม โอ้ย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  เป็นไรเป็นไร จะอ้วก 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 จะอ้วกเหรอ เออจะอ้วกเว้ย ตกไงตกไงตกตกตกแล้วจุกไงจุกจุกแล้วเสือกกินนมไง จะอ้วก ดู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 อาการของเด็กจะอ้วก โอ้โห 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 น่ารักจริงๆเลย โอ้โหน่ารักจริงๆเลย มึงนี่มันน่ารักจริงๆ มึงนี่จะเป็นหมาดาราเนี่ยสวยจริงๆเลยเนี่ย ชื่ออะไรชื่ออะไรวันนี้มาบอกก่อนเร็ว หนูชื่ออะไรเร็ว หนูชื่อถุงทองนะคะไอ้หนูชื่อถุงเงินนะคะหนูชื่อถุงเงินนะคะหนูชื่อถุงเงินนะคะเล่นหน่อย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 โอ้เล่นหน่อยเล่นหน่อยโอ้โอ้ ติดตามถุงติดตามถุงเงินด้วยนะติดตามถุงเงินด้วยนะติดตามถุงเงินด้วยนะเล่นแล้วมือแฉะเลยเล่นแล้วมือแฉะเลยเล่นแล้วมือแฉะเลย ปักปักปักหักหักหัก หักหักหัก หักกึ๊บไม่ลงวะ มันแข็งแล้ววะ เฮ้ยกึ๊บไม่ลงแล้ววะ เฮ้ยกึ๊บ กึ๊บ เฮ้ยไม่ลงวะเฮ้ย เฮ้ยไม่กี่วันเองมึงทำไมแข็งแรงจังวะ ชุบโอ้วิชาแก่กล้าขึ้น เฮ้ยชุบ ชุบชุบเฮ้ยชุบ ฮ่าอุ๊ยอุ๊ยนมตก คุยเอ้ย มา ชึบ ชึบ เดี๋ยวทำหน้าผีให้ดูนะ ทำหน้าผีก่อนทำหน้าผีก่อน เฮ้ย ชึบ อุ้ยร้อง ชึบ ทำหน้าผีก่อน อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามถุงเงินด้วยกดติดตามถุงเงินด้วยกดติดตามถุงเงินด้วย กดติดตามถุงเงินด้วยนะเนี่ย กดติดตามถุงเงินด้วยเนี่ย อือหือ